นี่ ต้นนี้เลยนะครับ ที่เราจะทำการขึ้นซุ่มนะ นั่นแหละ นี่ผมทำไอ้ที่ปีนขึ้นไปบนต้นไม้นะครับ เป็นราวไอ้เหมือนบันไดเนี่ยนะครับ โอ้โห พังไปหมดแล้วตรงนี้ ดู ดู นี่ก็เรียบร้อย แต่ไม้สวย ใช้ได้เลย มันจะเป็นไอ้ที่โล่งไอ้กลางผักตบอะนะครับ มันมีเป็นช่องเป็นช่องให้เราได้ขึ้นซุ่มมั่ง ก็น่าจะใช้ได้อยู่สำหรับหมายนี้ ไป เดี๋ยวเราเจอกันข้างบนครับ โดนแล้วครับ โดนแล้ว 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 ไซส์ใหญ่ โอ้โห ดูครับ ดู ผู้ชม โอ้โห โอ้ โดนอะไรวะ อย่าบอกนะว่าสายขาด มาแล้ว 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 มาแล้วท่านผู้ชม มาแล้ว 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 เร็ว มาเร็ว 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 เดี๋ยวมันจะออกยากนะเนี่ย ปล่อยไว้นั่นแหละนะครับ นะ เดี๋ยวรอตัวใหม่ก่อนครับ รออีกสักตัวก่อน เดี๋ยวรอคู่ก่อนครับ รอคู่มันก่อนนะ เดี๋ยวถ้าอีกสักตัวหนึ่งเราค่อยลงไปเอานะครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ หงายเงิบแล้ว คู่มันมา คู่ครับ คู่ คู่มันมา เอาจนได้ครับ สองตัว เอาแล้ว แล้วก็จะลงไปแล้วนะครับ ตัวนี้น่าจะใหญ่กว่าตัวแรก ได้หรือเปล่าวะเนี่ย เดี๋ยวก่อน โอ้ย ลื่น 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 อ่ะ โยนกระบอกพีครับ โอ้โห ตัวนี้ปล่อยลง มันจะหลุดครับท่านผู้ชม เหลือเงี้ยงเดียว ปล่อยลง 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 ผูกไว้ทั้งสองตัวนั่นแหละ ไป ท่านผู้ชม เอาปลากันดีกว่าครับ เดี๋ยวผมตัดไอ้นี่แป๊บหนึ่งนะ ไอ้ตะขอนะครับ ต้องใช้ตะขอท่านผู้ชม ได้แล้ว ได้แล้ว ไป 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 เอาปลาดีกว่า โอ้ย อย่าดิ้น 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 จะหลุด ไอ้ห่า กลัวจะหลุดจะตายหายแล้วมันดิ้นอีก ตัวเนี้ยอันตรายมากครับ ไอ้ตัวใหญ่เนี่ย โอ้ย อย่าดิ้น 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 โอ้ย ลงน้ำ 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 โอ้ย โอ้ย อย่าดิ้น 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 อย่าดิ้นลูก อย่าดิ้น อย่าดิ้นลูก มาเร็ว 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 โอ้ย โอ้ มาเร็วท่านผู้ชม โอ้ เหลืองอย่างสุดท้าย โอ้ย โอ้ อันนี้กลัวชิบหาย โอ้ย โอ้โห ในที่สุดก็ได้แล้วครับ ไอ้โบ้ครับ ไอ้โบ้ ไอ้โบ้ หมานอีกแล้ว หมานไซส์ 2 โลอัพอีกแล้ว โอ้ย ตื่นเต้น ดู ดูท่านผู้ชม โอ้โห โคตรโบ้ เหลืออีกตัวหนึ่งครับ โอ้ย เดี๋ยว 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 เหลืออีกตัวหนึ่ง เหลืออีกตัวหนึ่ง อย่าเข้า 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 มันจะเข้าพงหญ้าทำไมล่ะเนี่ย มาแล้ว มันไม่ค่อยอ้วนเท่าไหร่ ปลา แต่ถ้าซุ่มอีก ผมว่าน่าจะไม่ขึ้นแล้วครับ หมายน่าจะแตกแล้ว เพราะว่าเรากระชากไอ้เนี่ยนะ ต้นอ้อ น้ำมันดิ้นนะครับ โน่นไปถึงที่หมายที่เรายิงแหละ เฮ้ย ก็ใช้ได้เหมือนกันครับ ดู ไซส์โลอัพ โคตรมันครับท่านผู้ชม โอ้โห ได้ตัวแรกเสร็จ รอแป๊บเดียวนะมันก็ขึ้นมาอีกแล้ว ก็เลยซัดแม่งเลยสองตัวนะครับ ก็จะกลับบ้านเลยนะครับ ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้จบแล้วชอบถูกใจนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดติดตาม ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะท่านผู้ชมนะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ จากทางช่องมั่วซั่ว Channel แล้วเรากลับมาเจอกันคลิปหน้าครับ ว่าจะเป็นหมายที่ไหนแล้วก็เกี่ยวกับคลิปอะไร วันนี้ทางผมเองก็ต้องจากลาไปแล้วครับ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะ สายยังไม่ได้เก็บเลย ระยงระยางอยู่นะครับ เดี๋ยวจะ โน่น หน้าไม้อยู่ข้างบนนู่นอยู่เลย รีบมาเอาปลากลัวมันหลุด